ดอกอ้วนดอกใหญ่แฮงจ้ะ
กอแดงดอกงามๆครับ
ขาพี่น้อง ดอกใหญ่ดอกงามเนาะ
อุ้ยเนาะ
กำลังงามเลยจ้ะ
กอแดงอีกดอกหนึ่งครับ มีแต่ดอกจุ่มๆพี่น้อง ผึ้งแดงนกยูงครับ
งามเลยจ้ะ
ดอกใหญ่เพิ่นครับอันนี้
อันนั้นดอกบัว
ดอกจูมมันครับอันนี้
บัวจูมด้วยจ้ะ ขา ดอกหนึ่งจ้ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ FC เก่า FC ใหม่ผู้เข้ามาชมทั่วโลกนำครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดกับสาวกอยคือเก่าครับ
สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็พาเดินทางเข้าป่าหาเบิ่งเห็ดคือเก่าแล้วจ้าก็ไปลุ้นไปชมนำกันจ้าว่าสิหมานเห็ดหยังแหน่ไปเลยจ้า
ไปครับพี่น้อง มาพ้อกันเช้ามื้อนี้ก็วันที่ 29 กรกฎาคม ปีพ.ศ. 2565 ครับ พิกัดเฮาป่าบ้านหนองเม็ก ตำบลไหคา อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลคือเก่าครับ มื้อนี้ฝนบ่ตกพี่น้อง แดดแต่เช้าเลยครับ ไปลุ้นเบิ่งนำกันครับว่าสิหมานเฮ็ดหยังแหน่ครับ หลังแลนาแลครับ ดอกแรกแหกหมานพี่น้อง
กำลังงามเลยจ้ะ
ลุ้นกันเบิ่งครับมื้อนี้ คือสิเริ่มห่างเนาะสาวกอย
พอดีงามเลยจ้ะ
มื้อนี้ฝนบ่ตกเนาะสาวกอย
จ้ะเห็ดกระบ่เปื้อนเนาะ
เห็ดงามครับ เห็ดบ่เปื้อนดินปานใดครับ ข้างในก็มีครับ
พอดีงามจ้ะ ดอกอ้วนดอกใหญ่แฮงจ้ะ โอ้ยขาเนาะ
กอแดงดอกงามๆครับ
โอ้ยขาพี่น้อง ดอกใหญ่ด้อกงามแฮงเนาะ
โอ ยเนาะ
อีกจูมหนึ่งจ้ะ เห็ดองค์นกจ้ะ
บ่ได้มาเบิ่งสองมื้อเนาะสาวก้อย
จ้ะ บานเลยเนาะ
ไปหาแต่เห็ดหลังแหล่หน้าแหล่อยู่ครับ มามื้อนี้เพิ่นบานเนาะ
แต่ยังแข็งอยู่จ้ะ ผึ้งดำจ้ะ
ผึ้งขาลายครับ
กำลังงามเลยจ้ะ
กอแดงอีกดอกหนึ่งครับ มีแต่ดอกจุ่มๆ พี่น้อง
จูมหนึ่งจ้ะ ดอกบานแน่แล้วเนาะ จูมหนึ่งจ้ะ เห็ดกอ ผึ้งดำจ้ะ เหง้านี่มีสามดอกจ้ะ กำลังงามเลยเนาะ
มื้อนี้ก็สิเป็นเห็ดรวมๆ เนาะสาวก้อย
จ้า
เห็ดเผิ้ง เห็ดกอ เห็ดหน้าแหล่หลังแหล่ครับ เห็ดองค์นกพี่น้อง กำลังสิได้เคิ่งตาครับ ลุ้นกันต่อครับ ดอกน้อยเพิ่นก็สิปกไว้เนาะสาวก้อย
จ้า
ไว้ถ้าเก็บมื้อหน้าครับ
ขาใหญ่ๆ จ้ะพี่น้อง ผมนี่ขาอ้วนขาใหญ่ดีขนาดเลยจ้ะ เขาไข่โพนจ้ะ อีกสองจูมจ้ะ
ผึ้งแดงนกยูงครับ
ดอกงามแฮงจ้ะ
อีกจูมหนึ่งครับ ดอกใหญ่เพิ่นครับอันนี้
กำลังงามเลยนะ จูมหนึ่งจ้ะ
มื้อนี้สิหลายแต่ดอกบานเนาะ
จ้ะ
บานยังงามอยู่ครับ บานแข็งอยู่
เป็นดอกหนึ่งแล้วนะ
เริ่มห่างแล้วเนาะ หลังแหล่ครับ
ห่างแล้วจ้ะ
ดอกจูมมันครับอันนี้
ยังเหลือจูมอยู่จ้ะ อู้ ขา ดอกหนึ่งจ้ะ
รุ่นนี้กำลังงามเนาะสาวก้อย
จ้ะ พอดีงามเลยจ้ะ พอดีงามจ้ะพี่น้อง เพิ่นกำลังถือเนาะ ในเงาไม้เพิ่นว่านะ
ดอกยังกรอบอยู่เนาะ
จ้ะ
นี่จะดอกใหญ่ๆ เนาะสาวก้อยอยู่นี่
ดอกเพิ่นสมบูรณ์ดีแฮงจ้ะ ก็งามเบิดอยู่เด้อล่ะเนาะ
ฝนบ่ห่ำเก็บได้เบิดแล้วเนาะสาวก้อย
จ้า
ฝนบ่ตกใส่เพิ่นครับ
จูมน้อยเพิ่นก็ยังมีอยู่
ผึ้งดำครับ
จุ่มหนึ่งจ้ะ เห็ดหน้าแหล่
ตาเฮาก็สิเต็มแล้วเนาะสาวก้อยมื้อนี้
จ้า
เป็นเห็ดรวมๆ พี่น้อง เห็ดหลังแหล่หน้าแหล่ เห็ดเผิ้งครับ
พอดีงามเลยจ้ะ
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านครับ มาสรุปผลงานกับสาวก้อยครับมื้อนี้
จ้า มาเบิ่งผลงานของเฮาจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็หมานเต็มกะต่าคือเก่าจ้ะ ก็สิมีทั้งเห็ดนาแลจ้ะ เห็ดกอ เห็ดเผิ้งเฮาก็ได้อยู่จ้ะ เห็ดเผิ้งก็สิเป็นเห็ดเผิ้งดำ เห็ดเผิ้งขาลายจ้ะ แล้วก็เห็ดเผิ้งนกยูง ก็ถือว่าหมานอยู่จ้ะ เห็ดนาแลก็เริ่มห่างแฮงแล้วจ้ะ เอาละจ้า พ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากบ่าวนัดกับสาวก้อยเด้อจ้ะ พิกัดของเฮามื้อนี้ก็ป่าบ้านหนองเม็ก อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลจ้ะ คลิปนี้เป็นคลิปของวันที่ 29 กรกฎาคม ปี พ.ศ. 65 มื้อหน้าคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่จ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอา พ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมักคลิปจั่งใดก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวนัดกับสาวก้อยเฮ็ดคลิปใหม่ต่อๆ ไปครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวนัดกับสาวก้อยก็ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องเดินทางกลับบ้านครับ พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ